อย่างไรก็ตามครับทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งนะไม่ใช่ทั้งหมดนะครับแต่ใช้เพื่อสำหรับการศึกษาเพื่อการสอนเท่านั้นนะครับ ดังนั้นนำมาสู่ practice 14 ครับนะให้ฟังการอธิบายนะรายละเอียดต่างๆของสิ่งต่อไปนี้และจับคู่ว่าในแต่ละข้อนั้นเป็นการกล่าวถึงอะไรบ้างนะครับก็ไปตรวจคำตอบในชั้นเรียนนะครับถัดมาครับ practice 15 นะครับทางการจับคู่ข้อมูลที่มีให้กับภาพที่เห็นนะครับว่าภาพของบุคคล 4 ภาพนี้นะครับสอดคล้องกับข้อมูลด้านล่างอย่างไรบ้างนะซึ่งตรงนี้ผมก็จะแปลให้ฟังกันละกันนะครับซึ่งที่ผมจะแปลให้ฟังกันละกันนะครับข้อ1นะครับชายอ้วนนะครับเป็นอยู่ในวัย 50 ปี แล้วก็หน้าสีแดงมากๆนะครับและค่อนข้างที่จะหายใจถี่นะครับสภาพอากาศนั้นอ่อนโยนนะครับก็คือ ไม่มีความรู้สึกที่รุนแรงนะครับสนามบินนั้นค่อนข้างที่จะเย็นสบายนะครับผู้โดยสารต่างๆก็ทำการเข้ามาจากประตูที่ใกล้ๆกับประตูทางเจ็ตเวย์นะครับก็คือประตูของเครื่องนะครับ2ครับ กลุ่มของผู้หญิง 4 คนในวัยช่วงประมาณ 20 ปีกำลังพูดคุยและหัวเราะเสียงดังนะครับคนหนึ่งนั้นทำการพูดคุยเกี่ยวกับผู้โดยสารคนอื่นๆและเหมือนว่าจะไม่ค่อยสนใจกับคนอื่นๆนักที่ไม่อยากจะพูดคุยด้วยนะครับ3ครับชายคนหนึ่งซึ่งน่าจะอยู่ประมาณปลาย 20 แล้วดูแล้วมีอาการประหม่าตื่นกลัวนะครับเขาดูเหมือนเหนื่อยและกังวลด้วยนะครับเขาถือหนังสือเดินทางแล้วก็ boarding pass อย่างแน่นในกำแน่นเลยนะครับข้อ 4 ครับนะคุณแม่ที่มากับลูก 3 คนเป็นเด็กทารกร้องไห้ 1 คนนะครับและเป็นเด็กข้างๆหัดเดินอีก 1 คนแล้วก็อีกคนหนึ่งที่อายุ 4 ขวบนะครับและดูเหมือนเหนื่อยและก็เครียดและเธอมีกระเป๋า1ใบขนาดใหญ่มากับเธอด้วยนะครับก็จับคู่กับภาพให้เหมาะสมนะครับถัดมาเราจะพูดถึงกระบวนการที่ลูกเรือจำเป็นต้องอธิบายสิ่งของต่างๆอันนี้จะจับทางไวยากรณ์นิดหนึ่งนะครับโดยการเข้าใจเรื่องของลำดับของ adjectives นะครับ ซึ่งเบื้องต้นก็จะมีความคล้ายคลึงกับในการใช้ภาษาปกตินั่นคือคำคุณศัพท์ใดที่เป็นลักษณะของการให้ความคิดเห็นจะเริ่มต้นก่อนนะครับ และตามมาด้วยขนาดนะครับความเก่าความใหม่นะครับรูปทรงสีสันนะครับ สัญชาตินะครับและวัตถุดิบที่สร้างและตามด้วยวัตถุประสงค์ของมันนะครับแล้วก็ตามด้วยกลุ่มของคำนามซึ่งตัวนี้ก็แล้วแต่ว่า มันพูดถึงอุปกรณ์อะไรในเครื่องนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็นำมาสู่ practice 16 ก็จะเห็นนะครับวัสดุ 4 อย่างนะครับก็ทำการเลือกใช้นะครับคำทั้งหมดที่อยู่ใน Word Bank นะครับเอามาทำให้เป็นด้วยความสมบูรณ์ไม่ว่าจะเป็น suitcase purse box หรือ DVD player นะครับแล้วไปตรวจในชั้นเรียนนะครับหลังจากนั้นมาสู่ practice 17 ครับนะฟัง flight attendant ได้อธิบายเกี่ยวกับสิ่งของต่างๆแล้วบอกว่ามันคือสิ่งของหมายเลขอะไรเป็นภาพอะไรนั่นเองนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นกระบวนการการประกาศบนเครื่องนะครับซึ่ง purser จะเป็นการประกาศต้อนรับผู้โดยสารซึ่งคราวนี้ก็จะต้องฟังนะครับและเอาคำที่อยู่ด้านบนนั้น ลงมาเติมในช่องว่างให้เหมาะสมนะครับ ซึ่งผมก็จะแปลให้ฟังในเรื่องของบริบทละกันนะครับ เพื่อให้เข้าใจแนวทางการปฏิบัติงานจริงว่ามีการประกาศอย่างไรนะครับอรุณสวัสดิ์ท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีนะครับ ขอต้อนรับขึ้นเครื่อง Flight 204 ไปโอ๊คแลนด์นะครับ เรากำลังรอคอยการที่จะทำการบินอย่างนุ่มนวลนี้นะก็ตรงเวลา กรุณาเดินเข้าไปจุดๆๆอย่างรวดเร็วเท่าที่เป็นไปได้หลังจากที่คุณได้จุดๆของคุณแล้ว ในตำแหน่งที่อยู่ด้านเหนือศีรษะจุดๆพวกอุปกรณ์ที่ถือขึ้นเครื่องมาไปใน overhead locker คือช่องที่ใส่ด้านบนนะครับ และเพื่อที่จะเก็บอะไรส่วนตัวเล็กๆ จุดๆๆด้านล่างจุดๆๆตรงที่อยู่ด้านหน้าของคุณ โทรศัพท์มือถือและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อื่นๆ จุดๆๆใช้ในขณะที่เราอยู่ที่นี่ และจุดๆๆอย่างไรก็ตามนะครับ ทันทีที่จุดๆๆอุปกรณ์เหล่านั้นจะต้องถูกปิดและนำเก็บขอบคุณที่เลือกเดินทาง Easy Air และยินดีต้อนรับขึ้นเครื่องนะครับทีนี้ก็จะมีremark นิดหนึ่งว่าศัพท์สองคำบางคำเนี่ย British กับอเมริกันจะเรียกแตกต่างกันนะครับ British จะเรียก mobile phone ที่อเมริกันเรียก cell phone นะครับ และบางครั้งถ้าอเมริกันเรียกว่า hand luggage ก็คืออุปกรณ์ที่ถือขึ้นเครื่องนะครับ อเมริกันจะเรียกว่า carry on baggage นะครับสรุปคือก็แค่ทราบไว้ครับว่าบางครั้งมันเรียกได้สองแบบ ถัดมานะครับสถานการณ์ที่จะให้คุณเลือกว่าควรจะเลือกให้ผู้โดยสารนั่งในตำแหน่งใดบ้างในกรณีที่มีที่นั่งว่างและสามารถจัดย้ายได้นะครับสถานการณ์คือ 1 ผู้โดยสารที่อายุมากๆ 2 เด็กผู้เดินทางลำพัง และท้ายสุดผู้โดยสารผู้ซึ่งมีการบาดเจ็บหรือป่วยนะครับ ซึ่งสถานการณ์ตรงนี้ก็คือนะครับ คุณจะเห็นว่าที่นั่งว่างนะครับก็จะมีนะครับ 10 Alpha 24 Delta 25 Charlie 25 Bravo 14 Charlie และ 1 Bravo นะครับ ก็คือคุณต้องอ่านข้อมูลความต้องการเบื้องต้นนะครับหรือสถานการณ์ด้านล่างก่อน และจับผู้โดยสารเหล่านั้นลงในตำแหน่งของที่นั่งที่ระบุจากฝั่งทางซ้ายอย่างเหมาะสมนะครับ มีอะไรบ้างนะครับอัลฟานะครับผู้บริหารระดับสูงของบริษัทอัลทูโรชาเวสวัย 50 ปีนะครับกำลังเดินทางกลับบ้านจากทริปทางด้านการเดินทางด้านธุรกิจนะครับเขาป่วยและจำเป็นจะต้องอยู่ใกล้กับห้องน้ำให้มากที่สุดนะครับเขาควรนั่งตำแหน่งใดนะครับ2ครับโจและแคทตี้สมิธนะครับทั้งคู่อายุ 12 ปีนะครับเพิ่งแต่งงานกันนะครับแล้วก็มาฮันนีมูนนะและอยากจะนั่งติดกันนะครับโดยโจนั้นอยากนั่งกับที่นั่งที่ติดทางเดินนะครับเพราะเขากลัวการบินนั่นเองวีนาซิงนะครับอายุ 95 ปีเป็นคุณย่าที่เดินทางนะครับเพื่อจะไปพบกับหลานชายคนล่าสุดของเธอนะครับที่เพิ่งคลอดมานะซึ่งแล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยนะครับและเธอก็อายุมากและก็อ่อนแอมากด้วยนะครับถัดมาครับเดลต้านะครับซิล่ามาวานี่นะครับอายุ 19 ปีนะเป็นนักเรียนซึ่งเดินทางไปต่างประเทศนะครับเธอไม่เคยเดินทางโดยเครื่องบินมาก่อนนะครับ แล้วก็เธอตื่นเต้นมากที่จะต้องเดินทางครั้งนี้นะเธออยากจะนั่งติดหน้าต่าง และ Echo ครับซูบงปาร์คเดินทางกลับมาจากไปท่องเที่ยวเล่นสกีนะครับขาของเขาเจ็บนะครับและเขาใช้ไม้สำหรับการช่วยเดินและเขาจำเป็นจะต้องนั่งติดกับทางเดินนะครับก็เลือกตำแหน่งที่จะให้คนเหล่านี้นั่งอย่างเหมาะสมนะครับแล้วไปดูคำตอบในชั้นเรียนนะครับถัดมาครับ practice 21 นะครับใช้วลีต่อไปนี้ทำให้การร้องขอเหล่านี้นะครับเป็นประโยชน์ที่สมบูรณ์นะสืบเนื่องจาก practice 20 นะครับนั้นมาจากหมายถึงอะไรก็คือมันจะมีแนวทางในการใช้ให้อยู่นะครับ มีอะไรบ้างครับตัวเลือก in the middle ตรงกลางครับ near the front ใกล้ๆด้านหน้า near the lavatory ติดห้องน้ำนะครับ next to my wife อยู่ติดภรรยาของผมนะครับ on the aisle นะครับก็คืออยู่ติดทางเดิน together แปลว่าด้วยกันนะครับซึ่งตรงนี้ก็คือเป็นประโยชน์ที่คุณได้ยินมาแล้วจาก practice ก่อนหน้าครับเติมคำให้ลงไปให้สมบูรณ์แล้วกันนะครับหลังจากเติมคำนะครับก็ให้ระบุว่าใครนะครับน่าจะเป็นคนที่พูดประโยคเหล่านี้นะครับถัดมาครับมันจะเป็นลักษณะของการร้องขอ ซึ่งอาจจะเป็นลักษณะของผู้โดยสารนะครับทางซ้ายมือนะครับให้การจับคู่ว่าคำถามเหล่านี้นะครับกับคำตอบทางขวานะครับอะไรที่มีความสอดคล้องกันบ้างนั่นเองนะครับซึ่งก็มาจากสถานการณ์ที่มีโอกาสเจอบนเครื่องนะครับซึ่งที่ผมจะแปลให้ทีละส่วนกันแล้วกันนะครับทางซ้ายมือนะครับ passenger ก่อนนะครับคือผู้โดยสารนะครับข้อ1ครับนะมีหูฟังไหมนั่นเองนะครับข้อ2ครับ my seat back won't recline นะครับ we go back นะครับที่นั่งผมมันปรับเอนไม่ได้นะคุณจะทำให้มันไปด้านหลังได้ไหมนะครับข้อ3ครับแต่จะรังเกียจไหมถ้าผมจะเดินผ่านคุณไปนะครับข้อ 4 ครับ ผมไม่คิดว่าเราจะสามารถใช้เก้าอี้ว่างเหล่านั้นได้ใช่ไหมนะคือถามเหมือนก็จะขอใช้นั่นเองนะครับ ข้อ 5 ครับ ผมไม่ต้องการสิ่งนี้นะครับ คุณมีหนังสือพิมพ์อื่นที่เป็นภาษาอังกฤษไหมนั่นเองนะครับ ข้อ6นะครับ มันจะโอเคไหมถ้าผมใช้ห้องน้ำในตอนนี้นะครับ ข้อ 7 ครับจะเป็นไปได้ไหมที่จะขอผ้าห่มสักผืนนะครับ ข้อ8นะครับคุณจะรังเกียจไหมที่จะยกสิ่งนี้เข้าไปในล็อกเกอร์ให้กับผมนะครับหรือกับฉันนะครับ แน่นอนครับและทางฝั่งขวามือครับเป็นประโยคที่ลูกเรือตอบ คุณต้องจับคู่ให้สอดคล้องนะครับอัลฟาครับได้ครับฉันจะช่วยคุณหลังจาก take off ไปแล้ว แต่ตอนนี้คุณจะเป็นต้องให้มันอยู่ตำแหน่งที่ตั้งตรงแบบนี้ในตอนนี้นะครับเรานะครับได้แน่นอนนะครับ The Times โอเคไหมชื่อหนังสือนะครับหนังสือ The Times Charlie ครับ ฉันเกรงว่ามันไม่มีเหลืออีกแล้วนะครับ Delta นะครับ I'm sorry ขออภัยมีสำรองไว้สำหรับลูกเรือนะครับนั่นคือลูกเรือก็ต้องมีที่นั่งนะครับ Echo ครับไม่มีปัญหานะโอ้ให้ตายเถอะอะไรประมาณนะครับโอ้จริงด้วยนะครับมันหนักจริงๆ Foxtrot ครับแน่นอนนะครับจะไปเอามาให้คุณอันหนึ่งในตอนนี้เลยกอล์ฟครับอ๋อแน่นอนครับมีห้องหรือมีพื้นที่ให้อีกเยอะเลยอ๋ออันนี้น่าจะเป็น room นะครับน่าพิมพ์ตกไปหนึ่งตัวนะครับและท้ายสุดขออภัยนะครับคุณจะต้องรอจนกระทั่งกัปตันทำการปิดไฟสัญญาณของการคาดเข็มขัดนิรภัยนะครับก็ลองเลือกนะครับจับคู่ให้เหมาะสม